ผู้เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นนอนผู้ดอกีเนาะอยู่พี่ประจำบ่
สบายด พ่อแม่พี่น้อง
บ่เพิ่นไปนอน
บ่
สวัสดี FC แท็กเพลงทุกท่านนะจ้าพบกับสอง
ครับ
น้องมินนี่พี่น้องเอ้ยมาแต่บ้านน้ำมงมาแหว บ้านยายมี
เพิ่นก็ออกมาแต่เพิ่น
อยู่ไสเนี่ย
สบายดียา
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่ได้มาแต่หึงเลย
เฮิงอะไรพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเนี่ย
ล่าสุดกะ แต่พูดแหละบ่อยากเจ้าได้ไปอยู่มื้อบุญนะ
อัน ไปไข่แต่คนบ่ได้
อืม
ไปผาก มาบางอันยังมันก็รีบบอกผากมา
บ่
แม่ผากคนเตะ
อืม
แล้วก็ ไข่แล้วก็
แล้วคือสิแม่นเข้าฮอดบ่ได้ของผากของหยังให้เนาะ
กะย่าแล้ว ก็โอ้ยบอก
อยู่ห่มนะลูก
กันไม่แน่นบอกกันแม่ร้อยในเด้อว่า
อือ
ไข่แล้วก็
อือ
ไปบ่ได้
เฮาว่าเห็นหญ้ามีอยู่บ่ดีถามไผก็บ่เห็นเขาว่า สิแวะถามเราบ่สบายบ่จักว่าเราจังบ่ได้ไปว่ะ
บ่นั่นบ่สำบาย
ลูกสาว
เออ
อยู่ตารางของเก่านะ
โดย บ่สำบายแล้วก็พาไปบ่ได้
เอามาอยู่ห่มนี่ติลูก เพิ่นสิเอาบุญบ้านพี่น้อง บ้านเพิ่นก็บ้านน้อยก็พัฒนาแหละเด้อ โอ้ บุญบั้งไฟบุญห่างบั้งไฟ
เสียแต่อันนี้นี่ใกล้ทางโพดเนาะแม่ใหญ่เนาะ
เด้นะห่างบั้งไฟนะ
เฮ็ดมันแบบว่าเฮ็ดนั่นก็บ่มีเนาะ
กล้องเฮามันบ่โฟกัส
แม่นแหละ
สามห่างบ่ว่าหยัง
จ้า
อ๋อโต ทั้งนี้ห่างหนึ่งเด้นี่เด้
เป็นอาหารผู้น้อยเพิ่นว่าน้องหาผู้ใหญ่
อืม ห่างน้อยตัวนะห่างสะบบังไฟน้อยตัวนะ อันนี้ห่างบังไฟใหญ่บ้าตัว วันที่24 25พี่น้องสองมื้อสองคืนบ่หยัง
โดย
สองมื้อสองคืนบ้านอลังการอะไร
มือสองคืน
อันนี้เพิ่นเบิกเดินไว้ให้คนมาอันนั้นเนาะ
คนมาเบิ่งลำเลือกเพิ่นว่า
สิตั้งทางใดอ่ะ
เด้นี่บ่ลำเลือก
เริ่มเรื่องนี้ว่าไง
ลำเลือกอยู่นี่
อืม
พอดีแล้วน้องมิ้นก็มานั่งเบิ่งอยู่เฮือนนี่หาเตียงมาใกล้ๆนี่โลด
<laughs> อืม
ลำวงน่ะเพิ่นว่าอยู่ทางพุ้น
โอ้สองมื้อสองคืนพี่น้องเอ้ยทั้งลำเรื่องทั้งลำวง
เพราะว่าแบบว่า
ผู้ แขกคนนะเขาจะมาขายนะฮะขายของนะ
เพิ่นเป็นคนจัดเด้บ่แม่นเพิ่นเอา
อืม
เฮาบ่
อืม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 
แต่เสียวอนกับเสียเพชร
อืม
พระเจ้าบริหารแล้วเนาะ
เจ้าอัน แบบว่าเขาเจ้าประมูล
เออ
เฮาน่ะเสียเงิน
ขายเครื่องนี่ก็เสียบ่ยานี่
เสียแล้ว
เสียแล้วผู้ใดมาขายของเสียแล้ว
เม็ดละบ่จังละ
แต่คือจังว่าเม็ดละแสน
อืม เออคันเม็ดละแสนก็โอเคอยู่ธรรมดาอยู่ได้กว่าเนาะ
เพิ่นเก็บเงินละ200บ่แม่ใหญ่
โดย
อ๋อ
ย่าบ่ได้ทุนดอก
กินอยู่ยังหยาแต่ละมื้อน่ะบ่ได้เห็นกันเทิงแหละ
โอ้ยทุกปีอยู่กินยังไป
เรียนผู้บวชน่ะได้ฮอนงัวผู้ใด
ฮะ
ผู้บวชน่ะ
เออ เห็นว่าอยู่ มื้อละมาอันทุกคนมาแต่เอางัววางช่วงสิบุญมาเด้มาแวะ ลุงเพิ่นนั่นแหละเว้าบ่พอลี่ว่า
เขาเจ้าบุกเบิกเดินพี่น้องให้อัน ประชาชนมานั่งเบิ่งหมอลำเรื่อง
เออ
สิมีลำเรื่อง
แบบเพิ่นมีเรื่องเจ้าของนาเพิ่นละที่นี่
นะคืนวันที่ 24 เมษาสิฮอดนี่แหละ
เพิ่นให้เบิกรถบ่
อีกมื้อสองมื้อนี่แหละ
บอกมันว่าให้เบิกโลด
ที่ 25วงดนตรี
บ่ได้จ้าง
อ๋อ
สองมื้อสองคืน
มันว่าคันให้จ้างนะบ่มีเงินจ้างมันว่า
ก็เลยเฮ็ดเดิน
แถวแถวแถวนี่ออกมาเขาสาวทองกลมบ่
บ่นี่ของกลมน้อยนึงนี่แหละลงไปน้อยนึง
เออ
แล้วก็หันกองเราก็ได้เฮ็ดทางบัดนี้ลงไปนี่
อ่า
เออ ทางไปบ้านเขาตกลงกัน
ฮะ
จังแม่นเฮากอง
โอเคคุณบกไปพูด
เออแถวนี้มันเป็นทางหมดเลยเด้
เออ
อืม
ทางโทรบอกเพิ่นมันว่าวอนอันให้โทรหามันเด้
อ่า
ว่าเฮาให้เฮาจ้างเฮาบ่มีเงินละบ่าวมันก็ว่า
หัวหานไป ให้เพิ่นพาไปเบิ่งอันไปชม ให้เพิ่นพาไปชมวัดบ้านเพิ่นก่อน
รถมันก็ว่า
เออ
เดี๋ยวเราขี่รถมากับพอดา
ไป
อืม
มา
เออไปวัดพุ่นละเนี่ย ขากแล้ว ผู้ เดินเต็มเดินนี่แหล้วเนาะยามบ้านเมืองเนาะ
โดย
ปีหน้าออกมาทางนี้เนาะ
เออบ่ต้องพี่น้ำ
เออ
เดี๋ยวจะบ่มีเงินไปทางแล้ว
มาแล้วยังวะ คักแล้ว แคมทาง ห่านไข่คองก็มาเลย
โดย ผู้ขายของผู้ขายอิหยังมาหลายแล้ว
โอ้ส่งพอลูกน่ะสิไปเบิ่งหางบังไพ่นะ <laughs> อืม จัวโน่ร้านเพิ่นก็อยู่นี่แหละ อันนี้วัดบ้าน โอ้คักคัก
ยังมาจากก็มื้อนี้
<laughs>
เออ เออเออเออ เออ
แม่มาวันนี้มา
ลวดอักเพิ่น
เออ
แล้วแม่ก็เลยเอิ้นไอ้นะเอ้ยเห็นหมากเห็นผลแล้วมันแกะเพิ่น
เออเออ เออเออแม่นนั่นแหละ เอาเอาเอา
ให้ก็อมแล้วเลยเอ้ย
เออ
สามสบายดีเนี่ย
เพิ่นนั่นนั่นเองเพิ่น
ร้านขายของมาเลยพี่น้องสไลเดอร์ก็มาเลย
ก็เลยคือ เออ
น้อยว่ะ จะมีเองแม่มันเมื่อแล้วก็ยามันไปรถ
ไป
ยากออกมา
อือฮึ
ว่าเอาเองรถว่ะ
เออเว้าเองแล้วไผก็มาก็เว้าเอง
เออ ไปเอาเองรถ
เขาก็มาลงนี่อ่ะ
ฮะมันก็มาแต่เช้าหาของหันกะ
เขาก็เลยมาแต่บ้านนี่
บ่มันก็มามื้อนี้
เด้งดึงสไลเดอร์ เลย หามองไพ่บ่ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยพอมินิสิมา รีวิวให้เบิ่ง แท่งน้ำบ่หยังนะ
เฮ็ดน้ำเพิ่นน่ะก็เฮ็ดหยังบ่แล้ว
เฮ็ดแท่งน้ำบ่หรือสิเฮ็ดหยัง
เฮ็ดแทกน้ำ เดี๋ยวที่เพิ่นบริจาคมากะเพิ่นก็เฮ็ดต่อ
เออ
มีผู้ถามมา
น้องนี่จกใหม่บ่น้องนี่
ยกวางเฮ็ดจกถิ่นใส่วัดนี่แหละ
เออ อันนี้ของเล่นเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย รถไต่ราง เขาเจ้าสิห้ามเต้นไปซะหยะนี่
ฮะ คือว่าเขาสิหา
มื้อแลงเขาเจ้ากระเป๋าแล้วนี่เนาะ
เขาก็เล่นแล้วมันเลย เขาคือจะบ่งามเลย
สไลเดอร์บ่แม่นสองอันผู้บ่หยะ
ดิ
วันที่24 25 2มื้อ2คืนคนขายของกำลังเริ่มมาเลยพี่น้องเอ้ย
มาสบายดีเพิ่นนะแม่
<laughs> ร้านเพิ่นพี่น้องบวชอยู่นี่แหละ
มานะแม่
<laughs> อยากอายบ่ เต้นนี่บ่ให้เว้าแล้วทั้งตัวทั้งเต้นแล้วเนาะหย่า
คือสิแม่
เฮากลายไปกันมาคนบ่ขาดเลยเนาะ
ไปขาเรื่องในวัดเลย
อืม
บัดนี้คนมาอันมาบ่นมาอัน
เออ
คนมาบ่นมาแก้นะก็
อืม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  มีอีกบ่
อันนี้แม่อันนั้นพระเด้
เออ
ศักดิ์สิทธิ์เด้
เออเออเออบ่
ไผบาอิหยังก็ได้ผล
อืม
ป้าอุ่นใจก็มามื้อวานนี้มาบานะ
อื
ก็มาแก้แล้วมันได้ผลแล้ววะ
มอืม อืม
จากนำเขาเจ้าจะเขาจะบาอีหยังก็บ่จัก แต่ว่าเขาเจ้าบาแล้วเขาเจ้าก็แก้
หัวแจก หัวแจกเลยอีหยังก็ยาเขาจะเอิ้นตะกี้นี่
อันนี้
กุฏิบ่
โอเค
กุฏิไม้พี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดตั้งไว้แต่เฮิงแล้ว
ตัวนั้นเฮ็ดไม้ตัวนั้น
อันน่ะเฮ็ดใหม่ตัวนั้น
ตัวนั้นนะพวกกันนั่นเด้พวก เขาเจ้าอยู่เมืองนอกเด้
อืม
เจหนูเป็นคนสร้าง
อืม โอเคพี่น้องเฮาก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้
ของน้ำอยู่คนเกียรติพกเจ็ดห้องเป็นคนสร้าง
เอ อ ว้าโต
เพิ่นก็มีศรัทธาของเพิ่น
อืมๆพาเอาเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยมันค่ำเลย <laughs> ยันหมูหิวน้ำยามันฮ้อนแฮง
แม่นนั่นแหละ
สิได้เมื่อแล้วพี่น้อง24 25พ้อกัน24 25พ้อกันบุญบ้านแม่ใหญ่มี2 มื้อ2 คืนอลังการ